สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเมนูวันนี้น่ากินมากๆเลยนะฮะพาสต้าแกงพะแนงไก่ก้อนนะครับผมอ่ะก็คือ
ครับ
chicken ball
ใช่เลยล่ะเพราะเราทำแบบยุโรป
อ่าโอเคแต่ว่าเป็นแบบพะแนงแบบไทยๆ
ครับ ใช่แล้วเราก็
นะครับก็เปลี่ยนจากเนื้อวัวมาเป็นเนื้อไก่ก็ได้
ไก่หมูอะไรนี่เราแต่ใช่ครับ
ได้หมดเลยนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับเราจะเริ่มจากการทำ chicken ball ก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้เนื้อไก่บด
ครับ
จะมีเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่บดเนาะแล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็ไข่ไก่นะครับ
ครับ ครับ
ตัวหอมใหญ่นี่ก็คือจะช่วยยังไงครับเชฟให้เขามีความหอมอร่อยยิ่งขึ้นฉ่ำยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าส่วนไข่ไก่ก็เหมือนให้เขาเกาะกันไหม
ให้เหนียวข้นแต่ว่าเราจะต้องมีตัวแป้งแต่เราไม่ใช้
อ่า เราใช้อันนี้แทนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเคล็ดไม่ลับเลยว่าคุณผู้ชมไปลองดูสูตรของแบบว่ายุโรปหลายๆท่านนะฮะก็จะใช้อันนี้เหมือนกันวันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกินะครับเอาไปคลุกอะไรปุ๊บเนี่ยนะก็จะเอาไปทอดแล้วเขาก็จะกรอบใช่ไหมครับตัวเกล็ดขนมปังเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นถูกไหมครับเชฟ
ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับก็ดูดความชื้นจากเนื้อสัตว์
จังหวะนี้นะครับผมแนะนำต้องใช้มือจริงๆนะครับคือขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันเนาะ
ให้ขนมปังมันนุ่มไปเข้ากับเนื้อไปเลยอันนี้ก็จะแปลกที่ว่าสูตรทำไมเราไม่มีเกลือไม่มีพริกไทย
อ่าให้นุ่มไปเลย ไม่ปรุงรสเลยเชฟทำไมอ่ะอ๋อ
เออเพราะว่าในพริกแกงของเราคือในส่วนผสมก็จะมีความเข้มข้นของ
เขามีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นของเนื้อสัตว์เราอาจจะไม่ได้เน้นตรงนั้นการปรุงรสเพราะว่าเวลาทานเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในแกงก็จะซึมซับรสชาติแกงเข้าไปด้วย
ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็มาขึ้นรูป
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัว Chicken Ball หรือว่าไก่ก้อนนะครับที่เราสกู๊ปแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเอาละครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำไก่ก้อนหรือว่า
ครับ
Chicken Ball ของเรามาจี่นะครับแล้ววันนี้ผมเลือกใช้นี่เลยครับคุณผู้ชมน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้นะฮะเอาละ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็จะใส่ตัว Chicken Ball ลงไปนะครับ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นขั้นตอนการจี่สั้นๆนะฮะเชฟแต่เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
ต้องบอกว่าน้ำมันของเขาสกัดจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สีเหลืองใสบริสุทธิ์ด้วยเวลาทำอะไรผัดอะไรปุ๊บก็มั่นใจนะเชฟนะ
ครับ
หลังจากที่ตัว chicken ball ของเรานะฮะได้สีสวยงามแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของพะแนงกันนะครับ
จี ครับ ครับ ครับ
อย่างที่เชฟบอกว่าจะใช้กระทะใบเดิมได้เลย
ห้าครับ
ในกรณีที่เขาไม่ได้ไหม้หรืออะไรเนาะ
เออใช่
อ่านี่เราควบคุมมาอย่างดีนะครับอ่ะนำกระทะขึ้นตั้งนะครับจากนั้นนี้เลยครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราจี่ก็ใช้ขวดนี้ผัดพริกแกงก็ใช้ขวดนี้นะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับเป็นน้ำมันที่สกัดจากถั่วเหลือง
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหมาะสำหรับเมนูผัดที่ใช้ความร้อนปานกลางนะครับสามารถใส่ลงไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับน้ำพริกแกงพะแนงตราโลโบนะครับซองนี้รสชาติอร่อยเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับซองเดียวอยู่เลยครับไม่ต้องไปโขลกพริกแกงเองนะครับแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมดูนะ เนื้อพริกแกงของเขาละเอียดเนียนแบบนี้เลยนะครับสีสวยงามด้วยนะครับนี่เราใส่ลงไปเลยครับ
ผัดให้ขึ้นฟูให้พริกแกงขึ้นฟู
เอาละครับหลังจากที่พริกแกงพะแนงขึ้นฟูแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะค่อยๆใส่ตัวกะทิลงไปนะครับและแน่นอนเลยครับวันนี้เราใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกเลยครับ นี่ขาวข้นหอมมันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากใส่กะทิลงไปนะครับแล้วเขาเริ่มเดือดนะครับเราก็จะยกตัวไก่บอล
เออใส่ลงไป
นะฮะ chicken ball ของเราใส่กลับลงไปนะครับ ทีนี้ตัวไก่เนี่ยเขาก็จะค่อยๆซึมรสชาติของตัวแกงพะแนงเนาะ
อ่าเข้าไปข้างในได้
เป็นอะไรที่หอมมาก พอเคี่ยวจนได้ที่นะครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะปรุงรสนะครับนี่เลยนะครับเพื่อเพิ่มความเค็มกลมกล่อมนะครับแบบไทยๆนะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาตราหอยหลอดนะครับรสดั้งเดิมนะอันเนี้ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับเขาเป็นน้ำปลาแท้ๆเลยหอมอร่อยมากๆครับ
ครับ
พอไฟแรงๆนะเราใส่น้ำปลาหอยหลอดลงไปนะหอมเลย
หอมกับ
นะครับจากนั้นนะครับเราจะเพิ่มความกลมกล่อมแบบหวานกำลังดีนะครับด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลครับนี่ง่ายๆแบบนี้เลยสะดวกสบายนะครับ และก่อนยกลงนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้ตัวพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบแบบนี้นะครับลงไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนการเสิร์ฟนะครับเราก็จะนำเส้นพาสต้าที่ลวกไว้นะครับวันนี้เราใช้เส้นเพนเน่เนาะจากนั้นก็ chicken ball พะแนงของเรานะครับหรือว่าพะแนงไก่ก้อนเนาะใส่ตรงกลางเลย และอันนี้เรามีหน้ากะทิด้วยนะครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็จะโรยด้วยตัวใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับหั่นแฉลบเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเชฟประจวบแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับแกงพะแนงพาสต้าไก่ก้อนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยได้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคการทำไปเยอะเลยนะฮะจากพะแนงรสชาติไทยๆแบบดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบฝรั่งแบบนี้
ใช่
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมช่วงวันหยุดยาวนะครับลองทำทานกันในครอบครัวกันนะครับเมนูอร่อยๆแบบนี้นะครับตอนนี้เราไปติดตามกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมให้สร้างรายได้สร้างอาชีพกันก่อนนะครับไปชมกันเลยครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ กับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกันเช่นเคยค่ะสำหรับเดือนนี้ใครอยากได้เมนูวุ้นเค้กไปทำขายในช่วงเทศกาลห้ามพลาดกับเมนูวุ้นเค้กมะม่วงค่ะ ซึ่งวิธีทำวุ้นเค้กมะม่วงมีขั้นตอนตามนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำวุ้นใบเตย ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมเข้ากับน้ำตาลทราย การคนวุ้นกับน้ำตาลให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้วให้เติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ เติมน้ำใบเตยคั้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง ทำวุ้นกะทิ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมกับน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน จากนั้นเติมน้ำและกะทิสำเร็จนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ จากนั้นให้ตักส่วนผสมวุ้นใบเตยลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักไว้จนเริ่มทรงตัวดี จึงค่อยเติมส่วนผสมวุ้นกะทิ ทำแบบนี้อย่างละสองชั้น พักไว้จนเย็นสนิท เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำลูกชุบมะม่วงกันต่อค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งสุกลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีนและกะทิสำเร็จรูป ปั่นจนส่วนผสมเนียนเข้ากัน เทส่วนผสมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ กวนจนกระทั่งส่วนผสมร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ พักไว้จนเย็น ปั้นเป็นทรงกลมลักษณะเหมือนผลมะม่วง ตกแต่งด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล จากนั้นทำวุ้นเคลือบลูกชุบ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมกับน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเดือดทั่ว แล้วเติมน้ำตาลทราย คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ พักไว้พออุ่น เมื่อพักวุ้นเคลือบให้อุ่นได้ที่ ก็นำผลมะม่วงที่เตรียมไว้ลงชุบ แล้วพักไว้จนเย็น ทำแบบนี้ไปประมาณ สาม ครั้ง จนลูกชุบมะม่วงขึ้นเงาสวยงามค่ะ ทำอาลัวรูปใบไม้ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เติมกะทิสำเร็จรูปและสีเขียวแอปเปิ้ล คนให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมสุก ร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ รอจนส่วนผสมอุ่น เตรียมไว้ นำมาจัดเรียงโดยการวางลูกชุบมะม่วงไว้ด้านบน ของวุ้นใบเตยกะทิสด โดยใช้วุ้นใสเป็นตัวเชื่อมให้ติดกัน จากนั้นนำอาลัวมาบีบตกแต่งเป็นใบไม้ให้สวยงาม พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนู วุ้นเค้กมะม่วง ใครสนใจเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วีได้เลยค่ะ เพราะผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ วันนี้ใครอยากมีเมนูขนมเอาไว้ทำขายในช่วงปีใหม่นี้ ห้ามพลาดค่ะกับเมนูโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ สีสันสวยสดใสที่สำคัญอร่อยมากๆจนลูกค้าต้องติดใจแน่นอนค่ะ
สูตรที่ทุกคนเห็นอยู่วันนี้จะมีขั้นตอนการทำและจะมีในเรื่องของต้นทุนด้วย นักเรียนวันนี้เรียนปุ๊บสามารถนำไปขายได้จริงๆ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้การทำโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่กันแบบจัดเต็มได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพและได้ลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการแพ็คสำหรับวางขายและที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะซึ่งสูตรการทำโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ง่ายมากๆค่ะเริ่มจากการทำแป้งโรตีกรอบโดยการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เราประหยัดเวลาในการเคี่ยวน้ำตาลทรายตามด้วยไข่ไก่คนผสมให้เข้ากันใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่หนึ่งน้ำมันพืชส่วนที่หนึ่งน้ำและน้ำปูนใสนวดจนส่วนผสมเนียนพักแป้งไว้สามสิบนาทีจากนั้นมาทำส่วนแป้งเคลือบโดยการใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่สองลงในภาชนะตามด้วยน้ำมันพืชส่วนที่สองคนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้จากนั้นนำแบ่งแป้งโรตีที่พักไว้แบ่งเป็นสี่ส่วนให้เท่าๆกันค่ะคลึงให้เป็นแผ่นบางทาแป้งเคลือบให้ทั่วม้วนเป็นแท่งยาวตัดเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันเตรียมไว้จากนั้นนำแป้งมารีดเป็นแผ่นบางอีกครั้งนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้จนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันซึ่งการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมผสมลงไปในแป้งเมื่อนำไปทอดจะทำให้ได้โรตีกรอบสีเหลืองอมน้ำตาลอ่อนๆสวยชวนรับประทานแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำเคลือบโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่กันต่อค่ะใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้น้ำเคลือบมีความข้นเหนียวคงที่จากนั้นตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่คนผสมให้เข้ากันขึ้นตั้งไฟปานกลางรอจนเดือดทั่วแล้วปิดไฟใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งจากนั้นนำโรตีกรอบลงคลุกในน้ำเชื่อมให้ทั่วตักขึ้นเรียงบนตะแกรงนำเข้าอบด้วยไฟอ่อนจนกรอบจัดใส่ภาชนะพร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ที่มีจุดเด่นตรงที่กรุบกรอบของแป้งโรตี ความหอมของกลิ่นสตรอเบอรี่ และการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล นอกจากจะสะดวกแล้ว จะยิ่งช่วยทำให้โรตีกรอบมีความชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้าง และมีความมันวาวน่ารับประทานค่ะ ซึ่งหากใครสนใจอยากได้สูตรนี้ไปทำขาย ลองได้เลยนะคะ อร่อยทำง่ายที่สำคัญต้นทุนไม่สูง เพราะจากสูตรนี้ต่อหนึ่งสูตร มีราคาต้นทุนอยู่ที่ แปดสิบสามบาทจุดสามสิบเก้า สตางค์เท่านั้นเองค่ะ สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วีได้เลยนะคะ
ชื่อธนิพัฒน์จุนเจียค่ะ เป็นเจ้าของร้าน The Rabbit Grove ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารแนวครอบครัวค่ะ เป็นร้านที่มีบริเวณ indoor แล้วก็มี outdoor ค่ะ เย็นๆก็สามารถนั่งชิลด้านนอกได้ค่ะ อยากจะไปเรียนรู้เมนูใหม่ๆค่ะ เพื่อที่จะเอามาเสริมให้กับที่ร้านนะคะ เป็นทางเลือกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมมิตรผลค่ะ ก็คือทำให้เราทำขนมได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้สูตรเนี่ยคงที่ในทุกๆครั้งค่ะ ก็ขอขอบคุณทางมิตรผลมากๆเลยค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะไปเข้าร่วมอีกค่ะ